ห่วยสาธุโอ้ยเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นตา เห็นหน้าเห็นตาแล้วเอ้ยเป็นบุญเฮาถึงว่าพ่อใหญ่บ่อยู่กับยายยังมาเนาะ เป็นจังบุญได้มาบ้านมาหอดมาถึง อ่านะครับ ซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮามาเป็นเจ้าภาพนำกันหลายๆหลายๆมากทุกคนละผู้ใดบ่ทันได้มาผู้ใดเคยมาแล้วก็มาเพิ่มอีก มาซอยเป็นกำลังใจให้ทางเจ้าภาพมาซอยเป็นกำลังใจให้ทางยาย อ่ามาได้จะยายแล้วก็จะมีกำลังใจ อ่าเชิญเชิญท่านอาจารย์ชำนาญทั้งนี้ไหวศพก็เชิญทั้งพี่เด้อสบอตสมชาย ชัยบุตรเชิญเชิญทั้งพี่เด้อครับ อ่าอ้าวล่องนายกเพิ่นก็มาเอาที่สลักเชิญ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียนนะครับผม
มานั่งน้ำกัน
วันนี้ผมมางานขาวดำที่
อ่าอ่า อ่าลองศิลเชิญผมติดปากเลยผมบ่ได้ติดปากเลขาจะเสีย
อีสานใต้เนาะ ก็คือว่าดูความแตกต่าง
ผมติดปากแต่ลอง
ก็คือว่า ทาง
อ่าเดี๋ยวเข้ากับมีหมวด
อีสานใต้ก็คือแถบสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยดูว่าการจัดงานเขา
พิธีการข้าพเจ้าพระสงฆ์เดินทางมาถึง
แตกต่างกรุงเทพเป็นยังไงเนาะ อ่ะเอาดูภาพดูโฆษก
บ้านของเจ้าภาพแล้วก็จะได้ประกอบพิธี
ที่
ตาม
ส่งเสียงมาแล้วนะเพราะถ้าผมพูดเนี่ยเสียงเขาอาจจะ
ประเพณีที่เฮา
แทรกเข้ามานิดนึง
ทำกัน
ก็คือไม่รู้
นะครับ
ขออนุญาตด้วยครับ
ว่าได้ยินเสียงผมหรือเสียงใครก็ไม่รู้นะ
การเตรียมรายชื่อ
ก็คือ
บ่ว่าจะเป็นรายชื่อผู้เขาทอดผ้าบังสุกุลกับหมอของทีมงานเด้อ
ลองรับชมกันดูนะครับผม อ่ะดูดูดูฟังเสียง โฆษกของกำนันสมานเนาะเนี่ยก็เป็น
แบ่งกอง อ่าลุงลุง
ท่านท่าน เนี่ยตรงเนี้ยที่ยืนเนี่ยก็คือว่าใครจะมาร่วมทำบุญก็คือว่า
ผมได้ผมทำความสะอาดไปเบิ่งหลวงพ่อใหญ่ธรรมมงคลผมแปลน โอ้ยจะแม่นผมได้ถือใจขับเนี่ย
ไม่ได้ช่วยเจ้าภาพนะ ก็คือว่าใครจะใส่ซอง
ผมว่าอย่างนี้ไปใส่เด้อ
นะว่าถวายพระก็คือว่าอย่างเราไปใส่ซอง เมื่อเราทำห้าชุดเนี่ยก็คือห้าร้อยเนาะ
โอ้ยจะแม่น ต้นไม้กับโบตัดได้กันหน่อยแต่ว่ากวาดอย่างดี
ก็คือใส่ซองแล้วก็ถวายห้ารูปทั้งนี้ที่ผมไปเนี่ย
ความจำ ความจำของอาจารย์สอน
ถวายทั้งหมด
ปรารภของผมเป็นคนจบปสองเด้
สิบ เอ็ดชุดก็คือพระก็ได้รับรูปละ
เป็นต้นเสียงในการทำวัดเช้าวันเย็นนั่นแหละ น่า
สวัสดีครับ
สิบเอ็ดชุดก็
อาจารย์สอนเป็นต้นเสียง
พันหนึ่ง แต่ผมถามว่าทำไมไม่ช่วยเจ้าภาพไปเลยแล้วแต่เจ้าภาพจะใส่ซองให้เนาะ
อ่ามันเป็นสมาธิ บางรูปบางองค์ขึ้นได้ลงได้แต่เสียงบ่ไปเสียงบ่
แต่เนี่ยเจ้าภาพ ต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรต่ออะไรแล้วเจ้าภาพเงินมาจากไหน
อาจารย์สอนเนี่ยก็จะบ่ลากเสียงเกินจะตัดเสียงได้
แต่ละคนเนี่ย แทนที่จะช่วยเจ้าภาพกลับเอาเงินไปช่วย
เวลาการทำวัดมันก็สาเหตุให้คนทำวัดเนี่ย
ไม่รู้นะ
เกิดพลัง
ไม่ดราม่านะผมก็ไม่เข้าใจเนาะ
ขออนุญาตทุกคนนะครับเด้อ
ไม่เหมือนทางกรุงเทพเราถ้ากรุงเทพเราเนี่ย
เป็นพระเจ้าประสงค์
ทางกรุงเทพไม่ใช่เราผม
ที่
โอ้
ก็
ทางโลกเป็น
ขึ้นรอเถอะเนาะ
คนอีสานคนบ้านนี้แหละ
ขึ้นปสองเนาะ
ผู้นี้เนาะ
ก็
เป็นตา
รอคือ
คือว่า
สงสารอยู่ดอกเป็น
อายเจ้าของแต่ว่า
นิมนต์พระมาก็สี่รูปแล้วแต่จะใส่ซองแล้วแต่ใส่ให้
ที่ขึ้นปสอง แต่ว่านี่โอ้ยซุมือเนี่ย
แต่ที่บ้านเนี่ย
อ่า
ทำบุญพอทำบุญเสร็จใส่ซอง
ผู้บริหารก็ด
พอใส่ซองเสีร็จก็
ทาง
ไปถวายพระแต่คนถวายผมถวายพระ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้
นะ
ก็เป็นหนาเป็นตาในหมู่บ้านชุมชนของเฮา
ไม่รู้ว่าประเพณีมาจากไหนนะผม
นะครับบ่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ชำนาญโสดา
อายุหกสิบแล้วสมัยก่อนไม่เคยเป็นอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะรู้ว่าเอาประเพณีมาจากไหน
เพิ่นมาอยู่มามี
ก็
ตั้งบ้านอยู่แล้วใครอยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่งเป็นอยู่แล้ว
ผมจะพูดแล้วนะก็ ผมจะถ่ายคลิปดูเรื่อยๆว่า
สมถะของเพิ่น
ประเพณี
ที่หมองได้เพิ่นมีสวน
อีสานใต้กับกรุงเทพดูภาคกลางมันแตกต่าง
สวนคนก็ได้ไปเที่ยวสวนนำ
ขออนุญาตเด้อ
แค่ไหน
หมองได้เพิ่นเฮ็ดบ้านก็เฮ็ดไป
ผมเคยเห็นนะตรงนี้ก็คือว่า
เข้าไป
เคยเห็นแถวชมยนาทก็ลักษณะเนี้ยแต่ในกรุงเทพไม่อย่างนี้นะ
มีบ่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านในชุมชนคุณภาพ
ก็ดูคลิปไปเรื่อยนะครับผม
มาอยู่ในชุมชน ผู้กองเนาะสุวัสดิ์มันงาม
ขออนุญาตทุกคนถ่ายเนี่ยเด้อ
เข้า แต่ผู้กองโลผู้กองโล เด็กหน่อยก็ จะเป็นติดปากว่า ถามว่าผู้กองเนี่ยไปเนาะ แต่ว่าดาบโลนี่หูวัดตำบล น้อยๆเราหู มันก็เป็นไปอย่างนั้น เออ เออตัวนี้เป็น เออเป็นอย่างเป็นจาจาโลจาโลดาบโลจาโล
ไอ้คู่นั่นมาเนี่ย
บ่เห็นพ่อใหญ่เฮงบ่
คือบ่เฒ่าวะ
พ่อใหญ่เฮงเป็นนายกบ่ให้เอิ้นนายกเขียนชื่อพ่อใหญ่เฮง
เออ ซ้ำ สาวสิบเจ็ดแล้ววะ
พ่อวงได้นายกเฮง
บ่เออบ่เฒ่าวะ
โอ้ รถกับรถพ่อใหญ่เฮง
บ่
เป็นจังซั่นมันติดปากคน นะครับ อ่านี่ก็คือ เล็กๆน้อยๆที่เว้าสู่กันฟังในงานศพเฮาก็ฝ่ายบ่ไฟ เอ่อถือว่าเพิ่นมี เอ่อเฮาเอ่อ
ตอนนี้ผมเดินเข้ามาตรงห้องที่เขาทำครัวเนาะ
บ่เนาะเฮาก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟแขกเฮาก่อนเด้อซอยกันมาทางนี้แน่
ไอ้ตรงทำครัวเนี่ยก็
อ่า
ทำข้าวปลาอาหาร
อ่า
เพื่อจะเลี้ยงแขกแต่เขาไม่ได้เลี้ยงแขกนะ
ทาง มามาอันใดมาเบิ่ง
ก็คือใส่ถุงใส่ถุงใครที่มางานเนี่ยก็คือว่า
หมอนัดหมอนั่นกับเบิ่งเบิ่งแขกซอยในลูก
ใครอยากได้ก็เดี๋ยวก็ใส่ถุงให้กลับบ้านไปเนาะ
ยกน้ำยกหยัง หมอนัดหมอนั่นกับเบิ่งเบิ่งนิดหน่อยนิดหน่อยส่วนมากมันอยู่แต่กรุงเทพเนาะ
จะไม่มีการนั่งกินบางท่าน บางคนก็นั่งกิน แต่เนี้ยก็แม่ครัวก็ทำอาหารอยู่ตรงเนี้ย
ลูกหลานก็บ่มีโอกาสได้อยู่บ้านไปเฮ็ดงานแต่กรุงเทพแน่ต่างจังหวัด
นะก็คือเนี่ยอาหารตรงนี้แหละ
ก็อาจจะบ่เกี่ยวข้องปานใดในเรื่องของต้อนรับแขกเรือ
นี่ครับนี่เป็นห้องครัวก็คือว่า
นั่นก็ต้องอาศัยคณะกรรมการหมู่บ้านพระเฮาบ้านมิตรมาเฮา
ห้องครัวนี่ใหญ่มากเลย
มาซอยกันเด้อ
อ่า
ซอยกันเบิงซอยกันแย่งดูแลแขกร่วมกัน
นี่ครับก็ดูห้องครัวไปเรื่อยแล้วกัน
อ่าช่วงนี้
ว่าการทำอาหารการที่เอาหมูหมาหมดไป
อ่า
สี่ห้าตัวเนี่ย
เคยได้
นี่ครับแผนก
คนล้างชามก็ยังแซวอยู่ว่าคนล้างชาม
ปรารภกับคณะทำงานบ้านพระ
ครับเบิ่งเอาเด้อใน
คนเดียวนะ
มิตรมาไว้ว่า
ช่องยูทูบ อ่ะ
นะก็
บ่อยากให้สวดอภิธรรมเม่นเกินไป
ดูแล้วกัน ผมจะไม่พูดไม่คุยแล้วนะก็คือว่า
เขาเว้นเกินแขกเรือ
ล่างน้ำบ่ท่านเลยจาน
ให้ดูตามคลิปตามอะไรไปแล้วกันเนาะ
ญาติพี่น้องเข้ามาบ่ทัน
ว่าสภาพเป็นไงนี่ก็เหมือนต้มลูกชิ้นแหละ
บ้านแน่คนคนสวดกะ ผู้มาแต่ทางไกลก็มาบ่ทัน
โดยแม่ครัวมือโดยตรงเนาะ
มาบ่ทันสวดก็มี
เชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชา
ก็ดูประเพณีว่าอีสานกรุงเทพเราเป็นยังไง
พระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สา ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัม อะระหังโสภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทุติยัมปิมะยังพันธิสุงลักขณตายา ติสละเนนะสหปัญจศีลานิยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
ต้องรอให้ทางของทางเจ้าภาพได้จุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณกลับไปนั่งที่รับรองของ ทางเจ้าภาพจัดเตรียมไว้ให้ นะครับ ท่านนั่งเข้าที่เสร็จเรียบร้อยลำดับต่อไปผมก็จะได้เรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่วี สุมาลีอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านพระได้นำ อาราธนาธรรมเป็น
ริอันทิวรังยาจาทั สันติทัสตตาปรัชกจาติกา ที
ธัมมัสสะ กุศลธรรมะอกุศล ธรรมะ อัพยากตาธรรมะกตเม ธรรมะกุศล ยัสมิงสมัยเยกามาวจ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นพระท่านเริ่มสวดเนาะ
รังกุศ ลังอิตังอุปานังโหติโส
ก็คือว่า พระเริ่มสวดเพราะว่าสวดเสร็จก็จะมีการ
มาตาสัสสะกตังจโย
ถวายซองเนาะ ก็ที่ผมพูดมาแต่ต้นแล้วว่า
ตังโลกา
สิบเอ็ดชุด สิบเอ็ดชุดเงินที่ช่วยที่ว่าชาวบ้านไปลงชื่อ
รัมมนังวา กา รัมมนังวา
ว่าใครจะถวาย กี่รูปกี่รูปนะอย่าง
รัมมนัง
อย่างผมไปถวายห้ารูปก็ห้าซองก็ห้าร้อยบาท แต่ผมก็เออ แล้วทำไมไม่เอาเงินไปช่วยเจ้าภาพ แล้วแค่พระให้เออ เจ้าภาพใส่ซองให้พระเองแต่แถวกรุงเทพเนี่ยจะ นิมนต์พระแค่สี่รูปแต่ต่างจังหวัดเราเนี่ย นิมนต์ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีก็คืออาจจะสิบรูปยี่สิบรูปสามสิบรูปแล้วแต่จะหาพระได้ แต่ประเพณีนี้มาจากไหนเราก็อยากจะรู้เนาะ
อาจารย์
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อใจเย็นๆผมสิให้เอาท่านหัวหน้าแถวก่อนครับ
ถ้าใครแบบรู้หรือว่าอะไรเนาะก็ช่วยคอมเมนต์ตอบทีนะ ว่ามันเป็นยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ
นี่ถวายพระเถระก่อนครับท่านที่สองครับถวายครับ
ผมไม่ได้ว่าให้ดราม่านะผมก็อยากจะรู้ว่าประเพณีน่ะมาจากไหน
ท่านที่สอง ยกยกวางว่างขายกยกว่างขา
ผมก็อยู่หมู่บ้านนี้แหละแต่ผมไม่เคยเจอแบบนี้
เอ่อยกว่างยกข้างผ้านะสาธุท่านที่สามครับ
ก็คือผมอยากจะรู้ไง
อ่าท่านที่สี่ครับ
จากเงินไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หัวเงินที่ว่าเขาไปใส่ซองให้พระนะ
ท่านที่ห้า ท่านที่หก ท่านที่เจ็ดครับ
ก็คือถ้าเกิดเจ้าภาพไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ท่านที่แปด
แล้วเจ้าภาพจะทำยังไง
ท่านที่เก้า
นะ
และท่านที่สิบเสร็จแล้วกราบพระครับกราบพร้อมกันครับกราบ
ก็ ใครมี ความรู้ความสามารถประเพณีมาจากไหนก็ช่วยคอมเมนต์ให้ทีนะครับผม
เชิญท่านผู้ใหญ่ ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้าย เอากันนะครับพร้อมแล้วตั้งใจกราบพร้อมกันครับกราบครับกราบลง ขอเชิญท่านที่หนึ่งถวายปัจจัยก่อนครับขอเชิญท่านที่สองถวายปัจจัยครับ เชิญท่านที่สามวางปัจจัยถวายปัจจัย ท่านที่สี่ถวายปัจจัยท่านที่ห้าท่านที่หกครับท่านที่เจ็ด ท่านที่แปด ท่านที่เก้าและท่านที่สิบครับ
นี่ครับก็คือตอนนี้เริ่มถวายซองพระแล้วเนาะ
ทุกท่านถวายปัจจัยเสร็จแล้วกราบครับ
ก็คือนี่คือชุดแรกนะ ชุดแรกก็สิบเอ็ดคน ชุดสองก็สิบเอ็ดคนก็รวมทั้งหมดสิบเอ็ดชุดก็รวมประมาณ
ชุดที่สามครับ นั่งที่รับรองของท่านเจ้าภาพจัด
ร้อย สิบเอ็ดคน
ต่อไปเป็นชุดที่สี่
นั่นแหละคือเงินใส่ซองให้พระ
เรียนเชิญ
แต่เจ้าภาพ
ต่อไปหมอพระเวียเข้าถวายเลยโอ้ยเก่งครับ
ไม่ได้ช่วยเจ้าภาพ ไม่รู้ว่า
ถวายปัจจัยท่านที่สี่ถวายปัจจัยครับ
เขาช่วยเจ้าภาพเป็นตอนไหนผมก็ไม่เห็นนะแต่ผมก็เอาเงินไปช่วยเจ้าภาพนะสองพัน
ท่านที่ห้าถวายปัจจัยครับท่านที่หกครับ ท่านที่เจ็ดครับคุณราศีท่านที่เจ็ด
แล้วก็ช่วย ถวายพระเนี่ยอีกห้าซองก็คือว่าห้าลูก
ท่านที่แปดครับ ท่านที่เก้าครับและท่านที่สิบ
แต่จริงๆอ่ะทำไม ไม่ไม่ให้เจ้าภาพเขาเลย
จะถวายแล้วท่านนี้ครับทุกท่านเสร็จแล้วกราบพร้อมกัน
ให้เจ้าภาพเขามาถวายพระ
กราบ
ไม่รู้นะ ผมไม่ได้แอนตี้นะแต่ผมอยากจะรู้ใครรู้ประเพณี
คือที่จัดที่สี่ว่าจับ
รู้ไอ้ ความรู้พวกนี้ช่วยหน่อยนะครับ
นะครับ ท่านที่เจ็ดนะครับคุณจิ๋ว
ช่วยคอมเมนต์มา แล้วช่วยบอกทีว่า
หลานสาวผู้ไหวชนนะครับท่านที่แปดคุณ
ประเพณีเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
สุรตาประคองใจนะครับหลานสาวผู้ไหวชนท่านที่เก้าคุณตีพร
สมัยก่อนภาคอีสานเราไม่เป็นอย่างนี้นะ ก็อยาก อยากจะรู้เนาะก็ช่วยคอมเมนต์ทีครับผม
ประคองใจนะครับหลานชาย
เพื่อได้เป็นความรู้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ผู้ไหวชนนะครับท่านที่สิบคุณวาสนาประคองใจ นะครับหลานสะใภ้ผู้ไหวชนนะครับสิบท่านเรียนเชิญครับ
โอ้จะถือคณะขับแต่เนาะ อ่าเชิญครับเชิญผู้ที่มีรายนามนั้นต่อไปนิทาเป็นบ่ไหวกะเป็นตัวแทนถวายแทน ใส่เนาะยายผู้จะเป็นน้องสาวโอ้เป็นอยู่มุมคุณเอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาเห็นแล้ว เอากราบขอบกราบพร้อมกันก่อนครับกราบงามใจเย็น หมอวุฒิถวายก่อนอ่าเอ่อหมอวุฒิถวายอ้าวหมอวุฒิถวายไปตามลำดับองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองไป องค์ที่สามองค์ที่สี่ รูปที่ห้า รูปที่หกรูปที่เจ็ด ฟังเสียงมาเด้อรูปที่แปดจะพอถวายหลักเด้อ รูปที่เก้ารูปที่สิบฟังเสียงผมบอกก่อนเพราะว่า
หน้างาน จากบ้านอรุณรังสีนะครับท่านที่หกคุณดาว สวยสะอาด นะครับจากบ้านพระท่านที่เจ็ดนะครับคุณบุญ บุญจันทร์นะครับ สวยสะอาดนะครับ จากบ้านพระนะครับท่านที่แปดนะครับลานตายาย
งามตาคัก
อาหารสัตว์นะครับอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านที่เก้าคุณบุญมี กินเกสรนะครับจากบ้านเจ้ามาท่านที่สิบคุณไพวันกินเกสร จากบ้านมักเจ้ามานะครับสิบท่านเรียนเชิญครับ
เชิญคณะเจ้าภาพทั้งสิบท่านครับ ใจเย็นๆก่อนจะขอกลับ เขามาครบย่างครบเหลืออีกหนึ่งท่านแนมอยู่เอาพร้อมแล้วเข้ามานั่งประจำที่ เอาคณะเจ้าภาพกราบพระเจ้าพระสงฆ์ของกันกราบครับ กราบเสร็จแล้วก็เชิญท่านที่หนึ่งถวายปัจจัย ต่อท่านสงฆ์ครับท่านที่สองครับ ท่านที่สามครับ ท่านที่สี่ท่านที่ห้า ท่านที่หกท่านที่เจ็ดท่านที่แปดท่านที่เก้า และท่านที่สิบ เสร็จแล้วก็ให้คณะเจ้าภาพกราบพระพร้อมกันครับกราบครับ ครับเสร็จแล้วก็เชิญนั่งประจำที่
เจ็ดนะครับคุณเผือ ที่ประโคน นะครับจากวันพระนะครับ หลานเขยนะครับผู้วัยชนท่านที่แปดนะครับคุณบุญยั่ง ชัยโย นะครับ ท่านที่เก้านะครับคุณสุเนศชัยโย นะครับ สื่อตกหล่นนะครับผู้หนึ่งนะครับ
อ้าวตกหล่นก็ขอตัวแทนเลยครับ ขอตัวต้องขออภัยเด้อเพราะว่า อาจจะผิดพลาดครับเพราะว่าซองมาครบแต่ซื้อหายไปหนึ่งซื้อ ขอตัวแทนนะครับรูปที่สิบครับ ต้องเดี๋ยวถ้าผิดพลาดเดี๋ยวจะกราบขออภัย อ่าเอาเสร็จแล้วกราบพระพร้อมกันครับ นี่คือว่าผิดพลาดครับ มีมีซองมากแต่ว่ามีซื้อ เอ่อต้องเว่าข้อเท็จจริงสู่กันฟังถ้าขาดถ้าผู้ใดบ่มีซื้อที่ ก็ยกมือในเด้อสิได้แนมเบิ่งสิได้เชิญเข้ามา เอาเอาชุดต่อไปครับ เชิญกราบพระพร้อมกันครับ
เนาะบ่เคยกลับพาคือออกเร็วแท้ กลับแล้ว กลับแล้วพ่อกลับก่อนเลย
ที่มีแต่เออบุญเมืองมาว่าก่อน อ่ามีของพวกลูกหลานเมืองอะไรก็กรุงเทพ เขามาเขามาให้ครบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหมอมานั่งไปยังที่หลังใจเย็น
จะ
ต่อไปวัฒนาสุดท้ายจะเป็นพ่อใหญ่พ่อ
โทษทีนะ
อ่าพ่อใหญ่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคนอันหนึ่งใจเย็นใจเย็นอ้าวเสียแบ๊ะ ให้ลูก อ้าวคณะเจ้าภาพกราบพร้อมกันครับกราบ โอ้ยจะเป็นลูกหลานของพี่อย่างนี้ดีใจนำเด้อพ่อใหญ่ถวายปัจจัยเอาหน้าก่อนอ้าว ก่อสร้างอ่าเอาไป ไปสกิวถวาย เทพพ่อถวาย ไอ้ละเทพพ่อมาอีกเออไปไปเทพพ่อถวายเลยไปตามลำดับครับแนบนำเด้ออย่าฝากใจเย็นๆเออถวายเลยเอา ที่เก้าไปครับที่สิบ
ครับผมสำหรับงานขาวดำของทาง
ที่สิบ
อีสานใต้เราเนาะ จังหวัดศรีสะเกษ
ครับกราบ
ก็ อี พี แรกเนี่ยครับผมที่ผมลงก็คือว่าเดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์แล้วดู อี พี สองนะว่าประเพณีมันแตกต่างจากภาคกลางมากแค่ไหนเนาะ ก็ดูติดตามเพื่อว่าจะได้ รู้กันว่า ประเพณีแต่ละท้องถิ่นมันต่างกันเยอะ ก็คือ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครอบครัวแม่ออเปียกนะครับผม
มันมาพ่อใหญ่
สวัสดีครับ อย่าดราม่านะ